สวัสดีครับวันนี้เรามาทำความรู้จัก สายพันธุ์ต้นสนที่นิยมปลูกประดับสวนดูแลง่ายและทนแดด มีต้นสนพันธุ์ไหนบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ ต้นสนเป็นต้นไม้อีกชนิดที่น่าสนใจนำมาจัดสวน เนื่องด้วยมีความทนแล้งเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา บางสายพันธุ์มีกลิ่นหอมสามารถไล่ยุงได้ และด้วยชื่อเป็นมงคลช่วยเสริมฮวงจุ้ยด้วย ใครมีพื้นที่บ้านว่างๆลองหาซื้อไปปลูกกันดูนะครับ แต่มีพันธุ์อะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ หนึ่ง ต้นสนฉัตรมีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์และเกาะนอร์ฟอร์ก เชื่อว่าเป็นไม้มงคลเสริมบารมีและชื่อเสียง เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่สูงตั้งแต่ ห้าถึงหกสิบ เมตร เปลือกลำต้นสีน้ำตาลกิ่งและใบแตกออกมาจากต้นเป็นชั้นๆจากโคนถึงยอด โคนต้นมีชั้นใหญ่และเล็กลงจนถึงยอดคล้ายฉัตร ใบสีเขียวปลายใบมีขนาดเล็กแหลมขึ้นเรียงซ้อนกันเป็นเกล็ดหนาทึบ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและการปักชำชอบแสงแดดปานกลางจนถึงแสงแดดจัด ต้องการปริมาณน้ำมากควรให้น้ำ สามถึงห้า วันต่อครั้ง ชอบดินร่วนซึมสามารถปลูกได้ดีในกระถาง เมื่อต้นสนฉัตรมีอายุเกิน ห้า ปีควรนำมาปลูกในแปลงปลูกเพราะพุ่มจะโตสวย สอง ต้นสนหอมหรือหลิวหอมแอฟริกา เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กสูงประมาณ สองถึงสิบ เมตร ใบแตกกิ่งก้านตามลำต้นเปลือกสีน้ำตาลเทาถึงเข้ม ใบเป็นใบเดี่ยวรูปหอกออกเรียงตรงข้ามสลับตั้งฉากสามใบปลายแหลมโคนสอบ โคนใบติดอยู่กับก้านหรือกิ่งแขนงและลำต้น ส่วนยอดของต้นรูปทรงคล้ายฉัตรจะเป็นพุ่มแหลม ใบอ่อนสีแดงอมน้ำตาลแล้วเปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อใบแก่ มีกลิ่นหอมเย็นคล้ายกลิ่นมะนาวหรือตะไคร้ไล่ยุงได้ดี ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำปลูกได้ในดินทุกชนิดชอบแดดควรรดน้ำเช้าและเย็นพอชุ่ม สาม ต้นสนหางกระรอกจวงผาสนสร้อย หรือหางหมามีถิ่นกำเนิดในไทย ลาวมาเลเซีย กัมพูชาฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย เป็นไม้ยืนต้นสูงตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า เมตร ลำต้นรูปทรงกรวย กิ่งก้านแผ่ออกเป็นชั้นปลายกิ่งมักย้อยห้อยลง ใบรูปเข็มปลายแหลมสีเขียวเข้มปนเทา มีดอกออกเป็นช่อปลายกิ่งและผลกลมรี ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและปักชำกิ่ง ชอบแดดจัดหรือแดดเต็มวันทนแล้งชอบน้ำปานกลาง สี่ ต้นสนประดิพัทธ์มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย เป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อว่าถ้าปลูกในบ้านที่มีลูกชายจะทำให้มีความกล้าหาญและเป็นผู้นำ และถ้าปลูกเป็นแนวรั้วจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งในครอบครัว เป็นไม้ยืนต้นสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร ลำต้นตรงแตกกิ่งก้านจำนวนมากและมีขนาดเล็ก เรือนยอดรูปกรวยแหลมใบเล็กแหลมติดอยู่ตามข้อของกิ่งย่อย และออกดอกที่ปลายกิ่งขยายพันธุ์ด้วยการปักชำและตอนกิ่ง ชอบแดดตลอดวันควรปลูกในดินปนทราย หรือดินเค็มชอบน้ำปานกลางทนน้ำท่วมขังได้ดี ห้า ต้นสนแผงมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่จีนเกาหลีและญี่ปุ่น เป็นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบสูงได้ถึง แปด เมตร แตกกิ่งก้านและแผ่กว้างเป็นแผ่นสีเขียวสด ใบตรงข้ามแต่ละคู่ตั้งฉากกันมีดอกและมีผล ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและตอนกิ่ง ชอบดินร่วนระบายน้ำดีต้องการน้ำปริมาณมากแสงแดดจัด หก ต้นสนมังกรมีถิ่นกำเนิดในจีนมองโกเลียและญี่ปุ่น เป็นไม้มงคลเชื่อว่าบ้านไหนปลูกจะเสริมสร้างบารมีเพิ่มพลังอำนาจ เป็นไม้ยืนต้นสูงได้ถึง ยี่สิบ เมตร เปลือกสีน้ำตาลแตกกิ่งก้านหนาแน่นไม่เป็นระเบียบ ใบเรียงตรงข้ามสลับตั้งฉากใบอ่อนรูปเข็มปลายแหลม ใบแก่รูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแตกเป็นสี่แฉกสีเขียวเข้ม มีลักษณะเป็นเกล็ดบิดเป็นเกลียวถ้าได้สัมผัสอากาศร้อนหรือขาดความชื้นจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล และแห้งตายขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดตอนกิ่งและปักชำชอบแดด รดน้ำวันละสองครั้งเช้าและเย็นชอบดินทั่วไปที่มีอินทรียวัตถุระบายน้ำและอากาศได้ดี เจ็ด ต้นสนเลื้อยมีถิ่นกำเนิดในญี่ปุ่นและเกาหลี เป็นไม้พุ่มสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ลำต้นทอดเลื้อยแผ่กิ่งก้านไปตามพื้นดิน ใบรูปเข็มปลายเรียวแหลมหรือใบคล้ายเกล็ดสีเขียวอมเทาออกเป็นกระจุกแน่น ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำและตอนกิ่งชอบแสงแดดมาก ควรปลูกในดินร่วนปนทรายระบายน้ำดีต้องการน้ำปริมาณน้อยชอบอากาศเย็นทนแล้ง แปด ต้นสนสาหร่ายมีถิ่นกำเนิดในประเทศปากีสถานและจีน เป็นไม้ยืนต้นลำต้นตั้งตรงแตกกิ่งเป็นทรงพุ่มสูงรูปกรวยคว่ำ ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับรูปเข็มปลายเรียวแหลม ใบค่อนข้างหนาเป็นมันแผ่นใบสีเขียวเข้ม ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดชอบแสงแดดจัดปลูกในดินทั่วไปต้องการน้ำปานกลางถึงมาก เก้า ต้นสนสามใบเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ สูงประมาณ สิบถึงสามสิบ เมตร ทรงพุ่มรูปกรวย ใบมีขนาดเล็กยาวเรียวเป็นรูปเข็มออกเป็นกระจุก กระจุกละสามใบมีความยาวประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ขอบใบหยักเป็นฟันเลื่อยละเอียดปลายแหลม ผลสีน้ำตาลมีลักษณะเป็นก้อนแข็งโคนป้อมปลายสอบ มีหลายกลีบซ้อนกันอัดเป็นวงกลมหรือวงรี เมื่อผลแก่กลีบแต่ละกลีบจะแยกออกจากกัน ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและปักชำกิ่ง ชอบแดดเต็มวันปลูกในดินทั่วไประบายน้ำและอากาศได้ดีชอบน้ำปานกลาง รู้จักสายพันธุ์ต้นสนกันไปบ้างแล้ว ถ้าใครอยากปลูกต้องมีพื้นที่ที่มีแดดส่องถึง บางสายพันธุ์อาจต้องมีการตัดแต่งใบเพื่อให้สวยงาม ถ้าท่านใดชอบลองพิจารณาดูตามที่เราแนะนำกันได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามคลิปต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับต้นอะไรรอชมกันนะครับ ขอบคุณครับ